ตำนานญี่ปุ่น กระจกแต่งหน้าที่สะท้อนรอยแผลในเขตย่านเก่าของเมืองเกียวโตมีร้านขายของโบราณชื่อว่า อายาเมโด ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องเครื่องประดับเก่าๆ และเครื่องสำอางโบราณที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นหนึ่งในของสะสมที่มีเพียงชิ้นเดียวในร้านคือ กระจกแต่งหน้าโอคาเมะกระจกขนาดเล็กที่มีลวดลายดอกบ๊วยประดับกรอบแต่สิ่งที่ทำให้มันไม่เหมือนกระจกทั่วไปคือ มันสะท้อนความจริงที่ถูกซ่อนของใบหน้าผู้ส่องตำนานเล่าว่า ในยุคเอโดะมีหญิงสาวชื่อฮานาโกะเป็นเกอิชาที่เลอโฉมที่สุด ในย่านกิงใบหน้าของเธอขาวผ่องดวงตา หากลมโตริมฝีปากแดงระเรื่อจนได้รับฉายาว่า นางฟ้าแห่งรัตติกาล แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความงดงามนั้น เธอมีแผลเป็นขนาดใหญ่พาดผ่านแก้มข้างขวาถูกแม่เลี้ยงทำร้ายตั้งแต่ยังเด็กฮานาโกะใช้กระจกใบนี้ทุกวันเพื่อแต่งหน้า กระจกที่สะท้อนความฝัน ตามคำร่ำลือของช่างทำกระจกผู้หนึ่ง ซึ่งกล่าวว่า มันจะสะท้อนในสิ่งที่เจ้าต้องการให้โลกเห็นเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งช่างแต่งหน้าคนใหม่ ที่ไม่รู้เรื่องราวของกระจกนี้หยิบมันไปใช้ทันใดนั้น เขากรีดร้องสุดเสียง เพราะภาพในกระจกไม่ได้สะท้อนหน้าเขาแต่เป็นใบหน้าของฮานาโกะในสภาพศพผีดิบร่างเน่าเปื่อยดวงตากลมโบ และแผลเป็นยังคงชัดเจน รอยยิ้มเยาะเย้ยสะท้อนในกระจกเหมือนมีชีวิต จากนั้นมีข่าวลือว่าผู้ใดที่ส่องกระจกโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือมีจิตใจไม่บริสุทธิ์ จะเห็นใบหน้าตัวเอง ในสภาพที่น่าขยะแขยงที่สุดบางคนเห็นใบหน้าตัวเองมีหนอนไชบ้างเห็นรอยแผลที่ไม่มีอยู่จริงแต่เมื่อหันออกจากกระจก รอยนั้นกลับปรากฏขึ้นบนผิวหนังจริงๆ ผู้คนเริ่มเชื่อว่ากระจกนี้ไม่ได้สะท้อนรูปลักษณ์แต่สะท้อนบาปในใจ และรอยแผลที่สะท้อนนั้น ไม่ใช่บาดแผลธรรมดาแต่คือ รอยแห่งคำสาปที่รอเวลาปรากฏบนร่างกายจริงๆ ปัจจุบัน อายาเมโด ปิดตัวไปแล้ว แต่มีคนเคยเห็นกระจกใบนั้นไปโผล่ในตลาดของมือสองมีคลิปวิดีโอหนึ่งในเน็ตที่แสดงให้เห็นหญิงสาวถือกระจกใบเล็ก และหัวเราะคิกคัก ก่อนจะร้องไห้กรีดร้อง และในตอนสุดท้ายของคลิปเธอส่องกระจกอีกครั้งแล้วพูดเบาๆว่าทำไมถึงเห็นรอยแผลที่ฉันไม่เคยมีแต่กลับรู้สึกเจ็บเหมือนมันมีอยู่จริง แล้วคลิปก็ตัดไปหากคุณเจอกระจกโบราณในร้านของเก่า ลองดูให้ดีว่ารอยแผลที่สะท้อนอยู่นั้นเป็นของคุณจริง ๆ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นของใครบางคนที่อยู่ข้างหลังคุณ แค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น